ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี สำนักประชาสัมพันธ์เขตหกสงขลากรมประชาสัมพันธ์ ความถี่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ ขอเสนอข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวัน หัวข้อข่าวประจำวันมีดังนี้ พร้อมแล้วงานวิ่งเทรลสนามระดับโลก Amazean Jungle Thailand สองพันยี่สิบสี่ at เบตง จังหวัดยะลา สามถึงห้า พฤษภาคมนี้ อีกหนึ่งงานสำคัญที่เกิดขึ้น โดยนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้นำทีมแถลงข่าวการจัดแข่งขันวิ่งเทรล Amazean Jungle Thailand by ยู ที เอ็ม บี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งถือว่าเป็นการจัดงานวิ่งระดับโลกที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจาก ยู ที เอ็ม บี Ultra Trail du Mont Blanc ในฐานะผู้จัดงานวิ่งเทรลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกการจัดงานครั้งนี้นับเป็นครั้งที่สองในครั้งแรกได้มีการจัดในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นับว่าประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีโดยในครั้งนั้นมีนักวิ่งเทรลเข้าร่วมงาน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า คนจาก สี่สิบแปด ประเทศทั่วโลกสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากถึง สองร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทสำหรับการจัดวิ่งเทรลในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จะจัดขึ้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาระหว่างวันที่ สามถึงห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สามพันสี่ร้อยแปดสิบ คน จาก สี่สิบแปด ประเทศทั่วโลก โดยคาดว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้กว่า สามร้อย ล้านบาท จุดปล่อยตัวนักวิ่งเริ่มที่อุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์ และจะวิ่งผ่านสถานที่สำคัญ ซึ่งจะทำให้ผู้เข้าแข่งขันจะได้สัมผัสกับความสวยงามของธรรมชาติ วิถีชีวิตรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพราะอำเภอเบตงถูกต่างชาติยกให้เป็นเพชรที่ซ่อนในภาคใต้ ซึ่งถือเป็นสิ่งที่น่ายินดี ที่นักท่องเที่ยวต่างชาติชื่นชมความสวยงามของเมืองเบตง พร้อมยกระดับการจัดแข่งขันให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อดึงดูดนักวิ่งเทรลทั่วโลกกลับมาเยือนทุกๆปี ช่วยให้เกิดภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวที่ดี โดยเฉพาะมิติด้านการท่องเที่ยวเชิงกีฬาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ไปสู่สายตาชาวโลก
ติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ สำนักประชาสัมพันธ์เขตหกกรมประชาสัมพันธ์ติดตามรับฟังทางวิทยุออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอปัตตานี ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สวทปัตตานีข่าวสารเพื่อปวงชน